ทำออนไลน์อยู่แล้วท้อนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางนะครับ สำหรับคนที่ทำออนไลน์มือใหม่เนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าองค์ประกอบของลูกค้าเราจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่รู้จักคุณ รู้จักสินค้านะครับ รู้จักคุณรู้จักสินค้านะครับ แล้วก็มีความต้องการด้วยนะครับ กลุ่มนี้เขาพร้อมที่จะซื้อคุณสนับสนุนคุณนะครับ หรือว่าง่ายๆก็คือเหมือนจะเป็นกลุ่มเพื่อนของคุณนะครับ กลุ่มที่2ก็คือ กลุ่มที่รู้จักสินค้า และมีความต้องการแต่ยังไม่ได้รู้จักคุณ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเขากำลังหาข้อมูลนะครับ กลุ่มที่2นี่คือกลุ่มที่กำลังหาข้อมูล เขาจะไม่ได้ตัดสินใจซื้อทันทีที่เห็นโพสต์ของคุณนะครับนะฮะ แล้วก็กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่ยังไม่ได้รู้จักคุณ ยังไม่ได้รู้จักสินค้า และยังไม่มีความต้องการที่จะซื้อนะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ใหญ่มากๆนะครับ ถ้าเทียบในทางสถิติแล้วนะครับ กลุ่มที่1จะมีอยู่แค่ประมาณ 3% นะครับ กลุ่มที่2จะมีอยู่ประมาณ 17% นะครับ แล้วก็ส่วนอีก 80% ที่เหลือก็คือกลุ่มที่3นะครับ ถ้าเกิดคุณมองเข้าใจภาพรวมตรงนี้แล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าอ่ะโอเค เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำโพสต์หนึ่งขึ้นมาเนี่ย คุณกำลังสื่อสารกับกลุ่มไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราโพสต์เนี่ยนะครับ เราจะแบ่งออกเป็นโพสต์ที่ แนะนำตัวเองนะครับทำให้คนรู้จักสินค้าทำให้คนรู้จักเราทำให้คนรู้จักแบรนด์เนาะ แล้วก็โพสต์ที่จะไปกระตุ้นนะครับทำให้เขาชวนคิดชวนตั้งคำถามชวนสงสัยว่าเขากำลังมีปัญหาแบบนี้อยู่ไหมนะครับ หรือว่าโพสต์อันที่3ก็คือรูปแบบการโพสต์เพื่อการขายนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเอา2รูปแบบนี้มาประกอบกันนะครับ ก็คือโพสต์นะครับ ก็จะมีโพสต์ที่แนะนำตัวเองเนาะทำให้เขารู้จักนะครับ 2 โพสต์ที่สร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็อันที่3นะครับโพสต์ขายนะครับ ถ้าคุณแบ่งโพสต์ออกเป็น3กลุ่มนี้นะคุณก็ไปดูว่าคุณกำลังสื่อสารกับกลุ่มไหน กลุ่มที่1คือกลุ่มที่มีความต้องการอยู่แล้ว มีความเชื่อมั่นในตัวคุณนะครับ มีความเชื่อมั่นในแบรนด์และตัวสินค้า เขาก็จะซื้อทันทีนะครับ แต่กลุ่มที่2นะครับเขาเริ่มรู้จักว่าเขามีปัญหาแล้วนะครับ เขากำลังมองหาสินค้า แต่เขายังไม่มั่นใจยังไม่เชื่อใจในตัวคุณเนี่ยเขาก็จะเสิร์ชหาข้อมูลก่อนนะครับ หาข้อมูลก่อนว่าน่าเชื่อถือไหมน่าที่จะคุ้มไหมที่จะเสียตังค์ซื้อนะครับ แล้วก็กลุ่มที่3เนี่ยคุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าเนี่ยคุณกำลังมีปัญหาเรื่องนี้หรือเปล่านะครับ ให้เขาคิดทบทวนตัวเองนะครับ นี่คุณกำลังมีปัญหาเรื่องผิวหรือเปล่า ผิวคุณเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าผิวคุณเป็นแบบนี้แปลว่าคุณกำลังเริ่มมีอาการแบบนี้ คืออย่างเงี้ยฮะ มันจะต้องแบ่งโพสต์แล้วก็แบ่งกลุ่มลูกค้าออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นถึงจะปิดท้ายด้วยการขาย เพราะฉะนั้นการขายไม่ได้เกิดขึ้นทันที มันต้องใช้เวลาครับ